Cyberbullying หรือการละลานทางไซเบอร์ การละลานทางไซเบอร์ คือ การตั้งใจทำร้ายบุคคลหรือกลุ่มบุคคล ซึ่งกระทำผ่านโลกอินเทอร์เน็ต สื่อสังคมออนไลน์ คอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์ มีหลากหลายรูปแบบ เช่น ด้านคำพูดและจิตใจ โดยโพสต์ด่าว่าดูหมิ่นผู้อื่น โพสต์ข้อความเหยียด ทำให้เสียใจ หรือบังคับให้ทำสิ่งต่างๆ โดยข่มขู่ ทำให้อับอาย โดยโพสต์ข้อความ ภาพ หรือวิดีโอ ทำให้เกิดความอับอาย ทางด้านสังคม โดยกีดกันคนออกจากกลุ่ม สื่อสังคมออนไลน์ ให้ร้ายเพื่อให้ผู้อื่นเกลียดชัง ด้านเพศ กระทำโดยการโพสต์ ส่งข้อความ รูปภาพ หรือวิดีโอ เกี่ยวกับเรื่องทางเพศ โดยที่ผู้อื่นไม่ต้องการ และด้านทรัพย์สิน ทำการล่อลวงให้เสียทรัพย์ การกลั่นแกล้งออนไลน์นั้น น่ากลัวยิ่งกว่าการกลั่นแกล้งซึ่งๆหน้าทั่วๆไป เพราะโลกอินเทอร์เน็ตนั้นอนุญาตให้เราสามารถปกปิดตัวตนของเราได้ เราจึงอาจกลั่นแกล้งคนที่เราไม่รู้จัก โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าใครจะจับได้ว่าเราเป็นคนทำ สิ่งที่น่ากลัวสำหรับคนที่ถูกกลั่นแกล้งออนไลน์ก็คือ ผลของการกลั่นแกล้งไม่ได้หยุดอยู่แค่โลกเสมือน แต่ขยายวงออกไปได้กว้าง ออกไปยังโลกความจริง เพราะทุกเรื่องราวที่อยู่บนโลกออนไลน์ยังคงทิ้งร่องรอยให้จดจำตลอดไป